ด้วย
กูอยากโดนทอยิงว่ะกูไม่ใส่เซตเลยก็ได้กูต่อให้ ไอ้เหี้ยแอดมินแม่งเล่นดิ้นแล้วกูว่าไอ้สัตว์เอาทอมาเล่น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทออยู่ไหนวะอยากโดนทอยิงหัวว่ะ
เจอปืนสี่ยิงก็ลมตายแล้วเมื่อกี้ผมยิงเลือดเหลือ62อ่ะเอาเป็นกลกาดอ่ะ
แหละ
แหละ
เอ้ไอ้สัตว์เล่นลิ้นเลยมึง กูอยากโดนทอยิงว่ะไอ้เหี้ยใครเล่นทอวะมาดิมายิงกูดิกูใส่
แอดมินเนี่ย
5,000น่ะทำไม
ใส่10,000อ่ะ
เออกูใส่20,000
เต็งต่ำด้วย
เออ กูยักมา6ได้ป่ะไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย ไปกันเฮ้ยอย่ายิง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 
ต่ำ 20
อย่ายิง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 ทำไมล่ะเฮ้ย
เค ไปเลยไปเลย
ไอ้ทอแม่งไปไหนวะไอ้เหี้ย
โอ้ยโทษทีปืนลั่นมันอยาก
อ้าวโอ้มึงลั่นบ่อยเนาะไอ้เหี้ย
เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้สัตว์เอ้ยยิงแม่งบุรพาขึ้นเลย
เฮ้ย เฮ้ยไปอยู่หลังไปอยู่หลังเราไปอยู่หลังเรา
บุรพาขึ้นเลย
ที่เราตรงไหน
บอกตรงว่าแอดมินเซิร์ฟนี้มันงกอย่าไปขอมัน
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยมึงจะร้องทำไมเหี้ยอะแตก เอาทอเอาเดี๋ยวเอาโอ้เอามึงเล่นดิ้นเนาะเอาโอ้ แม่งไอ้เหี้ยใส่ทอไอ้สัตว์กูใส่ชุดเวล6มึงใส่3,000ไอ้เหี้ย
M1 ต้องเล็งตรงไหนวะ
แม่งเอ้ย ไม่ไปตัดอีกแล้วไอ้เหี้ยแม่ง บางทีมันก็เกินไปนะผมบอกเลย
เดียวกันมาเมื่อแพ้มา
โอเซตเดียวกันมันก็เหมือนหมาตัวนึงอ่ะ
ไอ้สัตว์เปิดโพสด้วยมัน
แค่นั้นแหละ
เฮ้ยปืนก็จะเสือกดิวาย
เออไอ้เหี้ยออกไปได้ซะก็ดีอ่ะไอสัตว์นี่ยิงกูเมื่อกี้นี่ฮะมึงเป็นควยอะไรมึงยิงกูอ่ะกูอยู่หลังมึงเนี่ยฮะมึงเป็นควยอะไรมึงยิงกูทำไมอ่ะ
เข้ามาดิเอ้ย
กูถาม
ไหนวะ
ฮะกูถามมึงเป็นอะไรมึงยิงกูเมื่อกี้มึงเปรี้ยวเหรอ่ะมึงเคยแตกป่ะไอสัตว์กูไม่ยิงมึงเฉยๆไอสัตว์ ตายไปซะ
เกินไปมาร์คเกินไป
วาย บางอาจยิงกูไอ้เหี้ยกูยิงกับคนอื่นอยู่ไหลกู
เรียนมาร์คเคนกูขอวะ
ทอไปไหนวะ ทอแม่งออกแล้วไอ้เหี้ยอ่อนว่ะ
ไอ้มากูเห็นมึง
เฮ้ยมึงก็อย่ายิงดิ กูลงมาปากดีใส่แอดมินอ่ะวันนี้ โทษฐานยืมเซ็ตไม่ได้ไอ้เหี้ย
ไอ้ไม่ค้างก็ทำกันได้นะอยู่ไหนนะ
เบื่อว่ะไอ้เลี้ยแม่งเลยสักคันนี่เบื่อ
แอดมินอยู่ไหนแอดมินอยู่ไหน
เออเบื่อ แอดมินไปแล้วไอ้เหี้ย
โอ้ไอ้เหี้ย
ด่าจนออกไปแล้วไอ้เหี้ยยืมเซ็ตไม่ได้
คนไหนแอดมินวะมันชื่ออะไรวะตัวคอมชื่ออะไรวะ
ไอ้มันชื่อจุดไง
อ๋อเหรอ
ด่านว่าอะไรวะด่านว่าอะไรวะ
โอ้ผมด่าทุกคำอ่ะ
<laughs> ด่านจะออกเลยเหรอ
ผมไม่กลัวด้วยซ้ำ
เฮ้ยมันต้องเล็งตรงไหนวะเล่น M1 ไม่เป็นหรอปืนมันย้อยมันย้อยอย่างวะ
ย้อยย้อย
มันโอ้โหเล็งอย่างยากเลยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยยืมเซ็ตไม่ได้เดี๋ยวกูจะจำไว้
เฮ้ยใครยิง
ใครยิงวะ ใครยิงนะเว้ย
ปืนแม่งย้อยใช่ไหมยิงไม่เคยโดนเลย
แอดมินแม่งโคตรเล่นเล่นนะมึงอย่ายิงมันดิยิงมันไม่ตายหรอก
จูเลีย
ขา
นี่ไงไอสัตว์แตก <laughs> ไอสัตว์
กูเกือบแตกไอ้เหี้ย
เออกูอยู่นิ่งไม่ได้เหี้ยอยู่นิ่งกูแตกไอ้เหี้ยไปบอกแอดปรับตายเกิดในนี้ได้ดิกูทำคลิปไม่ได้เดี๋ยว
ได้ได้ได้เดี๋ยวผมบอกครับ
เอฟ ก่อน
แอมเล่น
แม่งทำคลิปไม่ได้เนี่ย ไอ้เหี้ย เดี๋ยวแม่งก็
เลียดไอ้จูเลียด
มันดิดแล้วดิดแล้ว
นี่ทำไมว่าเหลี่ยมที่ไหน
เดี๋ยว บอกแอดมินดิแอดมินแม่งยืมเซ็ตไม่ได้เนี่ยไอ้เหี้ย
มันบิดกูไอ้มินหาย
กูยืมถ้ากูไม่คืนมันก็ดึงคืนหนีไป เหมือนกูเป็นแบบเหมือนกูเป็นโจรนะเนาะไอ้เหี้ยกลัวไอ้เหี้ยกลัวพ่อไอ้สัตว์แอดมิน
เฮ้ย
ปั่นไว้
ยิงมันดิ
โอ้น่าสมเพชมันว่ะจริงๆน่าสมเพชมัน
โอ้เจ็บหน้าเจ็บหน้ามา ยิงทีหลังนะโหอร่อยดิ
ลงไปเล่น ด็อกกี้ดีกว่าป่ะไปป่ะ
แอดไม่อยู่อ่ะเขาลงไปไหน
เห็นว่ากูก็อยากมีชุดเหนือคนอื่นอยู่เห็นว่าเอามาไล่ยิงอ่ะทำคลิปอ่ะเข้าใจอ่ะ ไม่ขอเยอะขอ150มันยิงกูไม่ตายแค่นี้กูก็พอแล้วไอ้เหี้ย เซต50มันเป็นยังไงอะ
ฮะ
ที่มึงใส่
เซต50มันเป็นยังไงอะ
เป็น50ว่าปืนกลลายไฟไง
อ้าว แล้วชุดมันเป็นยังไงชุด
ปืนกลลายไฟหัวฟาร์มเวล6แล้วตัวมันก็เป็นตัวให้นายใส่
เฮ้ยจูเลียส
ว่า
มาเนี่ยดิ
มีอะไรให้เซอร์ไพรส์เหรอ
ขอลองยิงหน่อยว่ามันอึดขนาดไหน
ไหน
มันใส่พันไม่ใช่เหรอ
อันนี้เส้นแหละเส้นแหละ
พัน
มึงใส่พันอ่ะกูอยากรู้
ใส่พันมาแต่ไอ้นี่ไง
ของนี่คือว่ากินจะตายเหรอ
เมื่อกี้ลงตัวแล้ว
โอเคถืออึดอยู่
อึดดิ ถ้าเห็นดิสในแมปเอาปืนลายไฟนี่ยิงแป๊บเดียวแล้วแตกอ่ะ
เนี่ยแตกแล้วเนี่ยตัวหนึ่ง
เออแตก ซ้ำให้ซะ
เฮ้ย
อะไรมึงโดดทำไมล่ะเฮ้ย
เทวล่ามยิงกูเทวล่ามยิงผม
ไม่ไว้ใจกับเซิร์ฟอ่ะเออเติมไปแล้วปิดอีกไอ้เหี้ย
โอเคจะเติมสักกี่บาทวะ
ก็อยากได้แบบก็แต่แค่เซ็ตพันแหละแต่ก็ไม่กล้าเติมเหมือนเดิม สายฟรีในตำนานด้วย เล่นไม่โหดแต่ปากดีไปก่อนแล้วก็ได้ไปนั่งตัดคลิปอีกไอ้เหี้ย อันนี้แหละอันนี้4 เม็ดแตกจำได้อ้าว
ไอ้เหี้ยแค่หนุ่มสะท้อน
มันออกเบ็ดเมลเหี้ย
ไอ้เหี้ย
เคยเล่นเนอะเรียน
เอ้ยเพื่อนถ้ากูหายไปก็ไม่ต้องสงสัยเด้อ
ไม่เคยเล่นท
เข่า
เนี้ยตีหน่อยทีเนี้ย
ถ้ากูหายไปออกจากเซิร์ฟนี้ก็ไม่ต้องสงสัยกูเด้อ
ทีเนี้ยทีเนี้ย ทีเนี้ยตีหน่อย
อะไรวะ
อะไร
ทีเนี้ยอย่ายิงผม
ำอะไร
วิ
เออใครยิงผมไม่รู้เนี่ย
ดูเดี๋ยวยิงหัวไม่แตกไงเนี่ยยิงหัวไม่แตก
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ทีเนี้ยอันนี้ของตกหรืออะไรเนี่ย
โนดรอป
ไม่ตกโดนดอก
อ๋อ
อ่านไม่อ่านแล้วไง
ขอโทษครับ
เออดีมากไอ้น้อง
ปืนอะไรอะปืนจีเนี้ยปืนอะไรอะปืน
โอ้เลียยังจะยุ่งแม่เนาะอ๋อไม่ใช่นี่นี่หว่า
ฮะอะไรนะ
เกินไป จะยิงทำไมไอ้น้อง
นี่ไงแตกไปสิน้องชาย
เฮ้ยอย่ายิงอย่ายิงอย่ายิง กูว่ากูอยู่
อันนี้เนี่ยปืนที่นายให้เรา
ฮะเอออ๋อกู
เอ้ย นี่ไงปืนให้เราไอ้เหี้ยแตก
กระสุนไอ้เหี้ยกระสุนสะท้อนอีกแล้ว
ถ้าเดี๋ยวอีกสักพักกูว่าไม่เกิน2 วันอ่ะกูบินแน่ไอ้เหี้ย
ทำไมวะ
แบนเดช
เฮ้ยมันจะแบนทำไมมันพ้น
มัน ไม่แบนหรอกมันโดนด่ามันก็แค่นั้นแหละ
เดี๋ยวอะไรอ่ะทีเนี้ย
อ้าวเจนี่เอาปืนนี้มาเล่นแล้วเหรอ
อะไรนะ
เอาปืน
พูดอะไรอ่ะ
เฮ้ย ไปแอดมินมันอยู่ไหนวะ
มันงอนกูไอ้สัตว์แม่งไอ้เหี้ย
อ้าวกูค้าง
กูค้างกิ่งอยู่วะ